ขอแสดงความยินดีกับนางเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 8 แซนดี้ชลิดาที่ล่าสุดเธอได้คลอดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องจันเจ้าโดยแซนดี้ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวพร้อมเขียนเคปชั่นว่า Your first breath took out away เครื่องหมายสี่เหลี่ยม babyjanjao ท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการรวมไปถึงเฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยยอยักษ์ขอแสดงความยินดีกับนางเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 8 แซนดี้ชลิดาที่ล่าสุดเธอได้คลอดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องจันเจ้าโดยแซนดี้ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวพร้อมเขียนเคปชั่นว่า Your first breath took out away เครื่องหมายสี่เหลี่ยม babyjanjao ท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการรวมไปถึงเฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยยอยักษ์